ต้องตื่นแล้วครับ ต้องตื่น ไปเล่นคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรแล้ว ใครอยู่ขอนแก่นก็ว่างมาดูได้นะครับ อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง หาทุ่มครึ่งผมต้องเล่นแล้วอ่ะ ร้องห้าเพลงครับวันนี้ แปรงฟันเสร็จเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ